Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ibank รอมฎอนสัมพันธ์นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจะมาให้ความรู้ในเรื่องของรอมฎอนเดือนของอัลกุรอาน ซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์อรุณบุญชมก็อยู่กับเราที่ห้องส่งแล้วนะครับ ท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายชะรีอะห์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี และท่านเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ท่านอาจารย์ครับ ถ้าพูดถึงรอมฎอนเดือนของอัลกุรอาน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ ระหว่างเดือนรอมฎอนกับอัลกุรอานไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ นั่นก็คืออายะห์ที่ว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน ฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน ซึ่งก็มีความหมายว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานนะครับได้ถูกประทานลงมาเพื่อเป็น ทางนำให้แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย จะเห็นได้ว่ามีการกล่าวถึงรอมฎอนและก็กล่าวถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับเราก็สามารถที่จะ เข้าใจนะครับจากอายะห์ดังกล่าวนี้ได้ว่า เดือนนี้นะครับคือเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นทางนำให้แก่มวลมนุษยชาตินั่นก็หมายความว่าถ้าได้มีการนำเอาอัลกุรอาน มาอ่านมาศึกษามาทำความเข้าใจ นะครับก็จะพบ ทางนำ ที่มีอยู่ในอัลกุรอานและก็สามารถที่จะ ช่วย ชี้นำมนุษย์ให้ออกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่างได้ นะครับยิ่งไปกว่านั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็บอกว่าการถือศีลอด
อะลัยฮิวะซัลลัม
ในเดือนรอมฎอนและการอ่านอัลกุรอานนั้น จะไปช่วยเหลือแก่ผู้ที่ถือศีลอดและผู้ที่อ่านอัลกุรอานในวันกิยามะห์
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าการถือศีลอดนี้ก็จะไป เรียนต่อพระผู้เป็นเจ้าว่า บุคคลผู้นี้ เขาได้ ยอมรับความหิวความกระหาย เพราะว่าเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาสามารถอดกลั้น ไม่ดื่ม ไม่รับประทานอาหารเพื่อพระองค์ ส่วนอัลกุรอานนั้นก็จะไป เรียนต่อพระผู้เป็นเจ้าว่า บุคคลผู้นี้ อดหลับอดนอน เพราะการอ่านอัลกุรอานของเขา ซึ่ง แน่นอนเหลือเกินว่าทั้งการถือศีลอดและการอ่านอัลกุรอานนั้นก็จะเป็น สิ่งที่จะไปให้ความช่วยเหลือ ในวันที่มีการ สอบสวนและก็การตอบแทน
อืม
นะครับซึ่งก็จะเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ทำการถือศีลอดด้วยอ่านอัลกุรอานพร้อมทั้งพินิจพิจารณาในความหมายของอัลกุรอานนะครับ
ครับผมท่านอาจารย์ครับและถ้าพูดถึงธุรกรรม ธนาคารโดยเฉพาะหลักมุดอเราะบะห์ อาจจะต่อเนื่องจากเทปที่ผ่านมานิดนึงว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงครับท่านอาจารย์กับการดำเนินธุรกรรมของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับสำหรับหลักมุตอรบะห์นั้น นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์มีความเห็นว่าการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางไปทำการค้าซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุได้ยี่สิบห้าปี
อัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะครับโดยใช้
อืม
เงินทุนของพระนางคอดียะห์นะครับซึ่งเป็นเศรษฐินีม่ายอยู่ในนครมักกะห์ ไปกับกองคาราวานของชาวกุเรชซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านก็ได้เคยมีประสบการณ์ในการเดินทางไปค้าขายยังเมืองชาม
อืม
พร้อมกับลุงของท่านนะครับถึงสองครั้ง การที่ท่านได้นำเงินทุนจากพระนางคอดียะห์แล้วก็ไปซื้อสินค้านำขึ้นไปขายที่เมืองชามและขากลับก็ล่องสินค้าจากเมืองชามมาขายที่มักกะห์ทำให้ท่านได้รับผลกำไรมากมาย
อืม
นะครับซึ่งก็ทำให้พระนางคอดียะห์นั้น มีความประทับใจใน ความสามารถในเรื่องการค้าของท่านและท่านก็ได้รับผลกำไรนำมาแบ่งกันซึ่ง นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์ก็มองว่าการค้าขายของท่านรอซูลุลลอฮ์ในขณะนั้นเนี่ยเป็นการค้าขายในลักษณะที่เป็นมุฎอเราะบะห์
ครับ
นะครับก็คือร่วมกันฝ่ายหนึ่งมีเงินทุนแต่อีกฝ่ายหนึ่งมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการค้าก็มาตกลงร่วมกัน ฝ่ายหนึ่งออกเงินฝ่ายหนึ่งก็ออกแรงทำงาน
อืม
นะครับโดยตกลงเป็นสัดส่วนนะครับไม่ใช่เป็นเป็นจำนวนเงิน เช่นห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ หกสิบหรือสามสิบ เจ็ดสิบก็แล้วแต่
ครับ
นะครับแต่จะไม่ตกลงว่าท่านจะได้ ห้าหมื่น บาทท่านจะได้ หนึ่งแสน บาทอะไรจากผลกำไรเนี่ยจะไม่มีการตกลงเป็นเม็ดเงินอย่างนั้นเพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้รับตามนั้นก็ได้นะครับ
ครับผมนี่แหละครับคือสองเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับทั้งเรื่องรอมฎอนเดือนของอัลกุรอานกับหลักการมุดอเราะบะห์ ที่ธนาคาร iBank ของเราได้ดำเนินธุรกรรมในปัจจุบันนะครับวันนี้เวลาของ ibank รอมฎอนสัมพันธ์หมดลงอีกแล้วครับยังไงกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย